สวัสดีค่ะพบกับช่องเป็น ต่อแอน
แต่
แล้วก็แกะกล่อง
<laughs> วันนี้เราจะมาทำ vlog แกะกล่องใช่ไหมคะ
พูดว่า
แกะอะไร
แกะกล่อง
แกะอะไรคะแตงกวา
กล่องนี้มันคืออะไร
เดี๋ยวต้องเล่าก่อน เดี๋ยวแกะกล่องนี้ก่อนแล้วค่อยเล่าที่มากล่องนี้นะพ่อ
แกะกล่องนี้ก่อนว่ามันคืออะไรเนี่ยยังไม่รู้เลย
ระหว่างถ่ายพูดไปด้วย
ดูซิว่านี้อันนี้จะคืออะไร แต่ไทยว่านี้ว่ามันคืออะไร
แตงกวา present สิ
เมื่อวานตอนกลางคืนไก่
ดูซิอุ้ย่
ขายที
แตงไทย อันนี้จะเป็นของแตงไทยปะเนี่ย
เป็นของแตงไทย
เฮ้ย
แก้วดูดนมแก้วดูดนมดูดน้ำของแตงไทย
แก้วดูดนมของแตงไท ยมาเดี๋ยวพ่อแกะให้ดูเดี๋ยวพ่อต้องเอาไปล้างก่อน
มีหลายสี
ไม่ต้องใช้ขวดแล้วใช้เป็นแก้วเพราะแตงไทยดูดเป็นตั้งแต่ไอ้นี่แล้วดูดเป็นตั้งแต่กี่ขวบวะเอ้ยไม่ใช่เดือนดิ
เออ
แค่ไม่กี่เดือนมันก็ดูดเป็นแล้วไง
จะโชว์รองเท้าเหรอโชว์ให้แม่ดู
เพราะแม่ให้ดูดหลอด
นี่จะเป็นขวดน้ำเด็กนะจ๊ะ
แตงไทยดูดเป็นตั้งแต่ที่แตงไทยดูดนมแม่ครับ
รองเท้าใครเอามาให้แตงไทย พี่อะไร
เอ้ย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 เหยียบไม่ได้ลูก
แตงกวารองเท้าแตงไทยใครเอามาให้
นี่ลุงไก่ค่ะ
รองเท้าเป็ด เหรอคะ
นี่ เปิดมามันจะเป็นอู้
แล้วแตงไทยมีที่จับด้วยอ่ะเวลาดูดก็จับแล้วก็ดูด
เดี๋ยวเราล้างก่อนโอเคไหม
ต้องล้างก่อน
ได้สอง
มีสองสีสีชมพูแล้วก็สี
อันนี้แม่สั่งให้
ใช่
แม่จ๋าสั่งให้
แตงไทยถือค่ะ
แตงไทยถือ
แตงกวาโตแล้ว
เย่ มากล่องต่อไปต้อง
ก็ต่อไป
เล่าเท้าความก่อนว่า
ตอนเช้าพ่อไปซื้อกับข้าว
ได้เห็น
เห็นมา2 วันแล้ว
เห็นมา 2 วันแล้วแต่ไม่กล้าเข้าไปจอดเพราะกลัว
แล้วพอวันนี้ปุ๊บ
มันแพง
ก็ตัดสินใจมาคุยกับแม่ว่าแม่ พ่อเห็นอะไรที่เราอยากได้ไปช่วยดูหน่อยสิพ่อจะพาไปดู
ก็เลยขับแว้นออกไปอีกรอบหนึ่งหลังบ้านมันใกล้อะไรเลยเลยแว้นไปออกมาง่ายกว่า
ตอนพ่อมาบอกแม่กับลูกก็คือกำลังทำการบ้านกันอยู่
และก็คือ
แล้วก็ต้องหยุดทำการบ้านเพื่อไปซื้อเตาแก๊สเหรอคะ
อย่าเพิ่ง
เตาแก๊สเขาอะโรงงานเขาเอามาโละราคาแล้วมันถูกกว่าปกติ
ใช่
โอ้ย
เขาอาจจะขายไม่ออกแล้วเอามาลดราคาหรืออาจจะแบบไม่ผ่าน
ใหญ่
ใช่
QC หรืออาจจะแบบ
ไฮโซมากเลยอ่ะหม้อหุงข้าวก็ไฮโซ
ขายนานแล้วขายไม่ออกเขาก็เอามาโละอะไรอย่างเงี้ยโละหน้าบริษัทเลย
โอ้
เป็น อ้าวหลุด
ไม่ใช่ไม่ใช่เราต้องใส่
อ๋อเราต้องใส่แล้วนึกว่าซื้อมาก็แจ็คพอตเลยหลุดเลย
อืม
แตงไทยเข้ามานั่งในกล่องเร็วเดี๋ยวแม่พาลากกล่องแตงไทย ไอ้ไทยได้ขวดแล้วไม่สนใจเลยทั้งนั้น
นี
พี่ต่ออุ้มน้องมาใส่กล่องเร็ว
่ อันนี้คือเกา
พี่ใส่ด้วย
อ่ะ
แต๊ของเรา
แตงกวาแตงไทยเข้ากล่องปลาแตงกวาเข้ากล่อง
ไปต่อจะมีแรงลากไหมเนี่ย
ปลาเป็นเรือ อ่ะหนึ่งนั่ง พอลากสิ เอาพ่อคอนเทนต์
ไม่ใช่จะเอานี่ออกก่อน มันหนัก มา
แล้วก็มีได้ไอ้นี่มาด้วยเตาแก๊สแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
กระทะมานั่ง
ทัพพีไม้อ่ะ
ไปต่อไปอีกแก้วน้ำให้น้องหน่อยลูก เดี๋ยวพ่อล้างให้โอเคป่ะใครชอบไหม
แก้วน้องก็มาวางไว้ตรงกระทะนี่เดี๋ยวต้องล้าง
มา
อ่ะไปลากไปไปอ๋อมันจะเอาของมันไว้เธอมันจะเอาของมันหยิบให้มันหน่อย
มันจะลากได้ไหมเนี่ย
ไอ้นี่มันห่วงของอะเนี่ย
หนึ่งแต่ไทยนั่งดิเดี๋ยวพ่อจะลากหนึ่งสอง
ป้ายพี่ต่อโตแล้วไปไม่ได้ลากไม่ได้ บุญบุญ
ไม่ได้กล่องแตกแล้วหนักอ้วนพวก
หนัก หนัก
เดี๋ยวพ่อจะเอานี้ไปต่อปะ
สมมุติว่าพี่ต่อกับพี่ไทยกับพี่กวายนั่งอยู่บนเรือแล้วสมมุติว่าตรงนี้เป็นน้ำนะลูกนะอ่ะพายเรือเร็วพายเรือพายเรือ ไม่ต้องลากไม่ต้องลากลูกพายเรืออ่ะพี่กวายพายเรือทำท่าพายเรือ พายเรือพายเรือ
โอ้แสบแผลว่ะ
โอเคสำหรับวันนี้ก็อะไรนะ
นี่ก่อน นี่ไงยังไม่ได้ดูเลย
อันนี้ก็ไม่มีอะไรกระทะ
คน มันยังไม่มีใครรู้ว่าในนี้คืออะไรไงมันอันนี้มันทึบอยู่ต้องแกะก่อน
อ๋อต้องแกะก่อน เพราะมันเป็น vlog แกะกล่อง
โอ้กระทะกับไม้
พ่ออันนี้มันเป็น vlog แกะกล่องรีวิวของเล่นนะแต่ว่าที่แกะออกมาไม่ใช่ว่าจะมีแต่ของเล่นก็คือของเล่นที่พูดถึงไม่ได้หมายความว่าของเล่นเด็กอย่างเดียวอย่างเช่นของเล่นผู้ใหญ่ของพ่อก็อาจจะเป็นคอมเป็นอะไรอย่างนี้ของเล่นแม่ก็อาจจะเป็น แบบว่าเสื้อผ้าเครื่องครัวหรือว่า ของใช้ในบ้านอะไรอย่างเงี้ยเป็นของเล่นของแม่ของเล่นของลูกๆก็อาจจะเป็นของเล่นเด็กคือเราก็เปรียบเปรยว่ามันเป็นของเล่นก็เลยเป็น vlog แกะกล่องรีวิวของเล่นแต่ไม่ใช่ว่าจะมีแต่ของเล่นที่เอาออกมาแกะออกมาแล้วจะเป็นของเล่นแบบเด็กๆไม่ใช่นะก็คือของเล่นของแม่คืออะไรก็ เรียกว่าเป็นของเล่นไปเลย
ไปเฮ้ยอย่าเพิ่ง
ของเล่นของแม่
ยังไม่ล้างลูกสกปรกเก็บก่อนนะใคร
ของเล่นของแม่คือของใช้ในบ้านเครื่องครัวอะไรอย่างเงี้ยแม่
มีสารกันชื้นด้วยไปต่อกัน
ก็คือเรียกมันว่า แบบเป็นของเล่นของแม่ของเล่นของพ่อของเล่นของเด็กๆอะไรอย่างนี้
ไป
ก็คือมีหลากหลาย ไม่ได้แบบว่า ไม่ได้มีแต่ของเล่นเด็กไม่ได้จะรีวิวแต่ของเล่นเด็ก
ทางนู้นก็มี
มาเถอะ
ปะ ปะเข้าไปดูว่าจะใส่ได้หรือเปล่า แต่ว่ามันจะผิดคอนเซปต์นะเพราะว่าคอนเซปต์ครัวเราก็คือเป็นสไตล์วินเทจ เป็นของเก่าๆ
อันนี้มีผู้สนับสนุนใจดี
ใคร
เราเอง
อ๋อเพราะว่าได้เงินในเกมมา 6,000 ก็เลยดาวเตาแก๊สเลยใช่ไหม
ใช่
ไม่ได้ดาวดิซื้อ
ก็ดูแก๊สอันเก่าดิหัวนี่ไม่มีแล้วจะไม่ซื้อได้ไง
เตาแก๊สอันเก่าคือมันใช้ได้หัวเดียวอีกหัวหนึ่งอ่ะใช้ไม่ได้เพราะมันหลุดเนี่ย ใช้ได้หัวเดียว
เดี๋ยวต้องล้างอันนี้ไม่ได้ล้างเลย
ที่จริงมันหลุดทั้งสองหัวนั่นแหละแต่อันเนี้ยมันเปิดไฟไม่ขึ้นแล้วไง ใช้ได้หัวเดียว
ไขควงเหรอไปดูน้องด้วยพี่ต่อ แกะแก๊ส
เดี๋ยวรอให้พ่อใส่
ไม่อยาก
อ่ะแล้วเธอจะไม่อายหัวนมเหรอไม่ใส่เสื้อ เดี๋ยวเธอก็อายอีกอ่ะ
ไม่อายอายทำไม วะ
เดี๋ยวปิดไว้มาดูตอนที่ใส่เสร็จเลยนะ โอเคต่อเรียนหรือยังลูก10 โมงยัง ว่าไงคะคุณหมาคุณหมา แตงไทยเองจะไม่ออกจากกล่องจริงๆเหรอ แก้วเดี๋ยวเอาไปให้พ่อล้างนะแตงไทยแม่ขอได้ไหมแก้วอ่ะ ไม่ได้เหรอ โอเคโอเคไม่เอาไม่เอา ไอเหนียวทำไมไม่กินข้าวอ่ะ
อีก2 นาที
ให้ใช้หัวปรับแบบแรงดันต่ำแบบนี้เท่านั้นห้ามใช้หัวปรับแรงดันสูงเธอเขาบอกว่าห้ามใช้หัวปรับแรงดันสูงนะเธอ ต้องเป็นแรงดันต่ำอ่ะเอาไอ้ไทยไปไหนแล้ว อะไร แป๊บนึงแป๊บนึงไอ้ไทยเล่นน้ำหมา แตงไทย มันจะเล่นได้ไงมันน้ำหมา นี่โล่งมาก แม่ตัดใบไม้เป็นอาทิตย์แล้วนะ แต่พ่อเพิ่งจะเก็บเศษที่แม่ตัดวันนี้ ก็คือจนมันแห้งอ่ะกว่าจะเก็บ ลูกเอาเข้าบ้านขอบคุณค่ะโอ้ยอุ้มไม่ไทยหนักชิบเป๋ง อ่ะปล่อยหมาลูก นี่เอาปลาดุกที่เหลือให้มัน โอ้ยหนักไอ้ไทยวะเอาไปให้พ่อไปให้พ่อ อ่ะปล่อยเจ้า แล้วก็โยนไปให้คนละทิศคนละทางมันจะได้ไม่แย่งกัน ไอ้เจ้า
ถ้าเจ้ามัวแต่ห่วงกินจนไม่อยากปล่อยเลย
ดำมากที่จริงไปล้างก็ได้นะเนี่ย
เดี๋ยวจะเยียวยา
สรุปใส่พอดีเนาะ แล้วเธอขันอะไรอยู่อะ
ขันให้มันแน่น
โอ้โหพุงย้อยมากนะทวุฒิข้าวแมวดิ โอ้โห ว่าไง อะเดี๋ยวให้พ่อล้างแก้วให้จะได้เทนมใส่แก้วจะได้ไม่ต้องมาวุ่นวายกับแม่ให้มันมากนะ ไม่ต้องมากอดแม่หรอกใคร อ่ะให้ดมเหม็นไหมอ่ะดม
ทุกคนออกไปก่อนพ่อเดินมาเปิดเตาแก๊ส ออกไปเลย ออกไปทั้งหมดทุกคน
อ่ะเปิดเลย ตู้ม กินของใหม่เฉยๆ แกมันรั่วเหรอหมุนดีๆดิ ทำไม่เป็นก็ไปเปิดดู
แตงไทยได้ขวดน้ำกับขวดนมใหม่เป็นหลอดดูดเหรอคะ เอ้ยไม่ใช่ขวดดิ แตงไทยได้แก้วน้ำแล้วก็แก้วนมใหม่เหรอคะ โอ้น้องไทยนี่กลิ่นนมเปลืองนะคะ ทั้งกลิ่นนมแม่กลิ่นนมกล่องเลยนะคะ ไหนรีวิวดิ แกะยังไงคะ มันแกะยังไงเนี่ยหนูรีวิวสิอ่ะแกะ อ่ะแล้วดูดยังไงดูดยังไงรีวิวสิไหนแตงไทยรีวิวขวดหน่อยค่ะ ว่าไงลูก
แม่สามารถใช้เครื่องดูดนมออกมาจากเต้าแม่แล้วเอาใส่ขวดได้นะครับ
ครับผม พี่ต่อไปกวาดห้องให้แม่เหรอ เอาที่ตักขยะไปด้วยสิอันไหนดูดโชว์แม่ถ่ายรูปอยู่อ่ะดูดโชว์
ครับ ดู
ไหนหนูดูดโชว์ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ
ก็แค่พับผ้าห่มกับกวาดฝุ่นแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ
เออปิดไฟให้แม่หน่อย ขอบคุณครับ แตงไทยดูน้องบีมอยู่ แตงไทยไหนโชว์ดูดยังไงอะ กล้องอยู่นี่เหอะแตงไทย
ชอบหลายคลิปนะเนี่ย
โชว์ดูด
คลิปที่ซอง Baby Shark โคโค่แมน
กวาดให้เรียบร้อยนะลูก อ่ะแตงไทยยิ้มหวานๆสิ ยิ้มหวานๆเนี่ยยิ้มหวานๆเห็นแล้วมันปากจู่ไม่ใช่เหรอลูก แตงไทยแตงไทยยิ้มหวานๆนะยิ้มหวานๆอ่ะไม่สนใจเลยดูแต่ทีวี พี่เขาขึ้นห้องกันหมดแล้วนะแตงไทยไม่ขึ้นเหรอ ดูดน้ำเย็นเลยเหรอคะ แตงไทยยิ้มหวานๆเร็ว แตงไทย แตงไทยยิ้มหวานๆนะยิ้มหวานๆยิ้มหวานๆนะยิ้มหวานๆยิ้มหวานๆอันนี้ตกกระป๋องแล้วเนาะขวดไม่ใช้และใช้แก้ว แต่แตงไทยเก่งนะแตงไทยดูดเป็น ไหนทำไงคะแกะยังไงคะแกะอ่ะแกะ แกะอย่างนั้นแหละ กินเสร็จก็อย่าลืมปิดนะ อ่ะแกะเลย แกะ แกะสิ นมอ่ะ มีที่จับด้วยสบายไม่ต้องถือตรงแก้วถือตรงที่หูจับ โอเค bye bye สิขี้เกียจถ่ายแล้ว bye bye เร็ว bye bye เก่งมาก
ได้เลย แล้วกระจกมันนะคะ
ถ้านี้มันจะเป็นแบบว่าปกติแต่ถ้านั้นมันจะเป็นแก้วใช่ไหม
สองหัวนะคะ ใช่ใช่เป็นกระจกนะคะมีสองอันมี
เป็นกระจก อ๋อ
อันหนึ่งอันในสองหัวนะคะ
ของเยอะมากเลยอ่ะ ขับผ่านมาเจอ
ตัวใหม่ ยังไม่ได้อันนี้เลย ยังไม่ได้แกะ
เธอเลือกเลยเอาแบบเนี้ยแหละ
ไม่มีกล่องนะคะไม่มีกล่อง
ค่ะ เธอเลือกเลยเอาอันนี้หรือจะเอานู้น
แล้วแต่ไหนก็ได้อันนี้ก็ได้
เอาอันนี้ก็ได้
เนี่ยค่ะยังไม่แกะ
ครับ
เออ แบบหัวเดียวแบบ
เนี่ยอันนี้อยู่ได้ประมาณฟูแก๊สกระจกพวก600
แต่แบบนี้ก็สวยดีนะ
690
แต่แบบนี้ก็สวยนะเธอคำเตือนอะไรอ่านสิใช้กับแก๊สอะไรนั่นนะ
ความดันต่ำเท่านั้น
ใช่ค่ะไอ้นี่ค่ะแก๊ส คือต่อได้เลยมีอันนี้เป็นอันนี้ที่ต่อ ต่อได้เลย
มีหม้อ
ก็คือแก๊สบ้านทั่วไป
กระทะ เร็ว เธอ เลือกเลย
เขียงยักษ์
เออเขียงยักษ์ หม้อไฟฟ้า เขียงยักษ์ เจ๋งนะใหญ่มาก เธอเลือกยังเอาอันนั้นแหละ
ก็
จ่ายตังค์พี่เขาเลย
โทรศัพท์เธอ
สรุปเอาไหนเอานี้ก็ได้แต่ว่ามันเปลืองตังค์นะหรือว่ามันก็ซื้อทีเดียวอ่ะเนาะ
อันนี้สวย แต่นี่ 690
ซื้อแล้วใช้ไปเลย เอานี้ไหม
นะ
เนี่ย690เอง
มันเป็นแก๊สกระสอบ นะคะอันนี้ก็สอง
เนี่ย
มันไหนไปสองก็ไหน
เอาอันนี้ก็ได้เธอ
อันนี้เหรอ เอออันนี้คือใช่โอเคแล้วไม่แกะ
อันนี้ก็ได้
แล้วนี่แหละ
สรุปเอาอันนี้เนาะ
เดี๋ยวให้ดูอีกอันหนึ่งที่เพื่อมันดีกันนะเมื่อมันก็ดีนะ
ของโรงงานนี่เหรอพี่
ใช่ใช่นำเข้าเป็นแบบว่าบริษัทที่เดียว
อ๋อแต่อันนี้เขาเอามาโละไงเธอ
นำเข้า ใช่เอามาขายเป็นแบบสินค้า
เนี่ยไงบริษัทชินแดอุ่นไทยจำกัด
เดินขายในDVD ในเดเซลอะไรเงี้ย
อ๋อ
เดี๋ยว
ก็เลยวางหน้าบริษัทเลยไง
ไม่ใช่แบบว่าเหมือนว่าไอ้นี้ไง
<laughs> ค่ะ
สิ้นปีเดี๋ยว
สิ้นปีใช่ไหมคะพี่
เออเดี๋ยวพี่ให้ดูอีกเรื่องนึง
อ๋อนำเข้ามาขาย
ค่ะเป็นสินค้านำเข้าDVD Direct Sale อะไรเงี้ย
อืม